คือทั่วเพื่อ
เห็ดโคนนะทุกคน
สักก้อย สักก้อยคือทั่วเพื่อ
นี่ฮะ ระหว่างทางครับ ผมกำลังไปดูสัตว์เลี้ยงกับคุณป้านะฮะมาเจอเห็ดโคนนะฮะ นี่นะฮะกระดิ่งนะฮะ อันนี้คือโครง โครงกระดูกนะฮะนี่ทุกคน มันน่าจะกิน นี่ถุงผ้านี้กระท่อมร้างหลังนี้นะผมเคยมานอน หนึ่งถึงสองรอบแล้วนะ ค่อนข้างที่จะชำรุดเสียหายหนักมากครับทุกคนกูจะแกเอากว่านี้เหรอ ปลาก้างทุกคน ปลาจับปลาก้างนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาส เข้ามาในป่ากับคุณป้านะครับผม จะไปดูสัตว์เลี้ยงของคุณแม่ของคุณป้านะครับก็คือ น้องวัวนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า วัวอยู่จุดไหนฮะต้องไปในป่านะเพราะว่าเขาปล่อยไว้ในป่ากันนะฮะเนี่ยระหว่างทางครับ ก็อากาศ แดดออกนะครับวันนี้นะฮะบรรยากาศที่นี่นะฮะก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศข้างหน้าจะเป็นไงจะเจออะไรบ้างก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยนะฮะเดี๋ยวจะเดิน ขึ้นไปกันเลยปะ เนี่ยทุกคนระหว่างที่ผมเดินขึ้นมานะผมมาเจอซากของสัตว์นะฮะ นี่ฮะน่าจะเป็น สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นกระดิ่งวัวนะนี่ นี่นะฮะกระดิ่งนะฮะ อันนี้คือโครง โครงกระดูกนะฮะนี่ทุกคน มันน่าจะกิน นี่ถุงผ้านี้ ถุงพลาสติกนี่ฮะมันน่าจะกินพวกนี้นะแล้วมันตายนะทุกคนเห็นไหมโครงกระดูกค่อนข้างใหญ่ๆมากนะ ดูหล่นไปทางนู้นฮะตรงนู้นก็มีนะส่วนมากเป็นโครงกระดูกครับน่าจะเป็น อ่าหมาป่านะฮะลากลาก เอาไปนะนี่ โครงกระดูกค่อนข้างใหญ่ๆมากนะเห็นไหม โอ้โห ไม่รู้เป็นของใครนะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นระหว่างกระเพาะนะแล้วมันจะเป็นซากถุงมืออะไรไม่รู้นะไอสัตว์ไอ้น้องวัวตัวนี้น่าจะกินใส่นะ ตัวใหญ่มากนะไม่ใช่ตัวเล็กนะนี่ โอเคนะฮะบริเวณนี้ก็จะมีเสียงกระดิ่งวัวนะ มันน่าจะเป็นของชาวบ้านนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนนะคุณป้าเดินล่องหน้าไปแล้วนะ จะลองกันคืออะไร
คือทั่วเพื่อ
เห็ดโคนนะทุกคน
สักก้อย สักก้อยคือทั่วเพื่อ
นี่ฮะ ระหว่างทางครับ ผมกำลังไปดูสัตว์เลี้ยงกับคุณป้านะฮะมาเจอเห็ดโคนนะฮะ เยอะเลยเอ้ยเราเราลื้อเลยจ้อนี่ เราเทเลยช่วยเลย พาเราลื้อเลยเออครับคุย
เอ๊ะ
นี่ เห็ดโคน
是过来是过来。
เห็ดโคนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
嗯。
ไปทั่วปีเนี่ย ดอกสวยๆงามๆเลย
그 다음에
ทุกคน
그 다음에 칠에 뵈는 좀 뭐인데 너도 집에 전에
ไปทั่วปี
칠에 그럴
อืม ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมากับคุณป้าถึงบริเวณ สันเขาแล้วนะครับ โอ้โหค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากทุกคน ทางมันค่อนข้างจะชันนะ แล้วก็เรามาเจอ อันนี้จะเป็นไม้เกี้ยนะคือต้นสนนะฮะ มันน่าจะโดนลมมานะแล้วมัน โค่นลงนะฮะหักลงบริเวณนี้นะทุกคนต้นใหญ่มากครับสังเกตเลยคุณป้า นั่งบน ไม้เกี้ยนะทุกคน นี่เหนื่อยมากๆครับทุกคน นี่
แต่บุษดูดูดูปะ
<laughs> คุณป้าว่าเหนื่อยมากครับ โอ้โห โอเคนะ เราเพิ่งมาถึงแค่บริเวณสันเขานะเราต้องไปอีกไกลมากครับทุกคนประมาณ สิบกว่าโลนะทุกคนไปหาสัตว์เลี้ยงในป่านะ คุณแม่มาปล่อยไว้ในป่าครับคุณ ก็ นั่นนี่เลยเป็นเป็นนุ้ยเหรอ
ที่นี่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 
คุณป้าบอกว่าไม่ได้ไปดูสัตว์เลี้ยงสามสี่อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้พอดีผมกลับมาพอดีแหละ ก็ชวนคุณป้าไปดูสัตว์เลี้ยงนะที่ปล่อยไว้ในป่านะทุกคน แต่ระหว่างทางที่ผมเดินนะผมเจอซากของ อ่า น้องวัวนะฮะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับทุกคน ก็เหลือแต่โครงกระดูกนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลุยกันเลยไป ตอนนี้เราก็เดินบริเวณสันเขานะทุกคน ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะวันนี้ เหงื่อแตกนะ ระหว่างทางก็เจอน้องอีกคนหนึ่งนะฮะ เป็นญาติกันนี่แหละ เห็นเดินป่านะฮะ น่าจะไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับ โอ้คุณป้านี่เดินรวดเร็วมากเลยทุกคน รู้สึกว่าจะคล่องมากนะฮะในการเดินป่านะฮะชำนาญการเหลือเกิน ดูจากการเดินก็รู้แล้วนะฮะ <laughs> ขึ้นดอยลงดอยนี้รวดเร็วจริงๆนะทุกคน ตาโตไปแล้วไง ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะฮะไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งเลยนะฮะ น้องวัว อยู่จุดไหนก็ไม่รู้นะฮะ
แต่คันนี้มันนี่ดีคือเขียวนี่
อ๋อ ก็เตอกูกวายนะ
อืม
อ๋อเมียว เนี่ยทุกคนเราได้ยินเสียงกระดิ่งวัวนะ ไม่ใช่เป็นของเราหรือเปล่าครับดังมาจากจุดนี้นะ บรรยากาศป่าที่นี่นะฮะ ก็จะเป็นป่า คล้ายๆป่าสนผสมป่าเต็งรังนะฮะ แต่ก็ไม่เชิงนะฮะ ก็ผสมผสานกันนะฮะ คุณป้ากำลังนั่งฟังสัตว์เลี้ยงนะเสียงกระดิ่งนะ แต่ก็ไม่แน่ใจฮะเสียงที่ดังเมื่อกี้ไม่ใช่ครับคุณป้าไม่ใช่ของเจ้าตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะ เราต้องมาฟังเสียงกระดิ่งนะ ไม่งั้นนะหาไม่เจอนะฮะ นั่งหวะ นั่งหูเสีย ตอนนี้นะครับเราก็เดินลงมาถึงบริเวณลำห้วยนะฮะกระท่อมร้างหลังนี้นะผมเคยมานอน หนึ่งถึงสองรอบแล้วนะ ค่อนข้างที่จะชำรุดเสียหายหนักมากครับทุกคน อะโคตรเหรอ
现在是这个，
ชิบะซุเอะ
还是
ชิบะซุโคตรอย่างไร
嗯。
น้องหมาทำไรอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน กระโดดไปกระโดดมานะ อ๋อ นี่ฮะกระท่อมของเรา ไม่ใช่ของเรานะของใครก็ไม่รู้นะ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วทุกคน ชำรุดหมดแล้วนะ เขาก็มาทิ้งน้องวัวอะไรไว้ตรงนี้นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะ ไปตามหากัน น้องวัวกันนะเรายังไม่เจอเลยนะทุกคน นี่ครับบริเวณลำห้วยนี่ครับ น้ำใสมากๆครับทุกคนนี่ ปกติหน้าร้อนนี่มันจะไม่ค่อยมีน้ำนะฮะ ช่วงหน้าฝนนะฮะก็จะมีน้ำมันจะมีสองเส้นนะฮะลงมาบรรจบกันนะฮะบริเวณข้างล่างนู่นนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสองเส้นนะฮะลงมาบรรจบกันนะฮะ ลำห้วย เป็นเขาเรียกว่าลำห้วยนะครับไม่ใช่แม่น้ำครับ นี่ฮะไอ้ดำก็มาด้วยดำนี่ฮะ อันนี้สายนี้ก็ น้ำจะเยอะกว่านะฮะเขาเรียกภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า ทีเกโกนะฮะอันนี้ก็คือแม่ป่าโกนะฮะสองเส้นลงมาบรรจบกันนะเห็นไหม เนี่ยก็ไหลลงมาตาม เส้นหลักแบบนี้ฮะ ช่วงนี้น้ำเยอะหน่อยฮะถ้าเป็นหน้าฝนนะฮะ เย็นนะครับเย็นมากครับสดชื่นเลยนะทุกคน คุณป้าว่าจะไปตักน้ำนะทุกคน น้ำค่อนข้างจะใสนะครับก็ก็ทีจิกเดียว จอทีจิกเดียวโอ้โหเลย มามาเก็บไปเนี่ยก็ทีเดียว นี่ครับต้นไม้ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่ๆมากครับสังเกตเลยคุณป้าเหลือนิดเดียวเนี่ย นี่ โอ้โห โอ้โหไอ้ดำนี่ เดินเก่งมากเลยกระโดดไปโดดมานู่นนะ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาบริเวณสันเขานะฮะ แล้วก็นะก็เจอวัวของชาวบ้านนะไม่ใช่ของเรานะฮะสองตัวนะฮะเดินขึ้นไปข้างบนนะไม่รู้ว่าจะพาไปเจอฝูงวัวของเราหรือเปล่านะคุณป้าก็ตามขึ้นไปนะ โอ้สันเขาค่อนข้างจะชันมากเลยเพื่อนดูสิครับ ความสูงเนี่ยลำห้วยก็จะอยู่ข้างล่างนู้นนะฮะเสียงน้ำไหล ไกลมากเลย ก็เดินมาประมาณ หลายร้อยเมตรแล้วนะนี่ ประมาณหลายกิโลแล้ว ค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกัน โอเคนะเดี๋ยวเราลุ้นไป ต่อนะฮะ นี่นะทุกคน น้องวัวของใครไม่รู้นะนี่ ได้เห็ดกอแดงนะฮะนี่ หนึ่งดอกนะนี่ กอแดง ดอกใหญ่มากเลย แล้วก็น้องวัวของใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่ของเรานะฮะ นี่ นี่นะครับทุกคน
อ๋อ
นี่ฮะน้อง
เดี๋ยวแต่ชามาหาดูดูเขาไม่ได้
น้องชายคนหนึ่งครับ เคยร่วมคลิปกับผมคลิปหนึ่งนะฮะ
อาจจะไปเนี่ยเช้า
ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะว่าประมาณปีเกือบสองปีเลยนะทุกคน คลิปนั้นฮะ
ดูนึกมาก็จะใช้
นี่ครับตอนนี้เราก็ไปดูสัตว์เลี้ยงด้วยกันนะ
กูดาว แต่นี่มันอามิโดนก็คือบอกอะไรกันแค่นี้
ว้าเหนื่อยมากทุกคน เพราะว่าจะกินข้าวที่นี่นะทุกคนเพราะว่าคุณป้าบอกว่าแบกไม่ไหวแล้วครับค่อนข้างจะหนักมากครับ เรายังไม่เจอเป้าหมายนะฮะไม่เจอน้องวัวของเรานะฮะอันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ
เนี่ยบอลนี่มอเนี่ยโอ้ตัวเดียว
สามตัวนี้ อยู่บนสันเขาก็ค่อนข้างจะสูงมากครับทุกคน
นี่จะหาย
เดี๋ยวสักพักเรามากินข้าวกันนะ
เยี่ยม
นี่กับข้าวของเรานะครับนี่อันนี้เป็น
โอเค
แอปหมูนะฮะอันนี้เป็นน้ำพริกดำนะฮะข้าวคนละห่อคนละห่อ
อืม
นี่ครับเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน
มีเรบ้าสิ
เนี่ยโอ้ย
นี่
เออแต่
อ่าโอเคเดี๋ยวจะให้เมื่ออธิษฐานเนาะ เมื่อมาแล้ว
Sila kenapa saya cuy tahu tuan yang apa pikir tambah tahu pala ni sepa pikir datang kita puji suara apa masih pa poin pikir kita kita bangun pikir habis sibir nak kau perlu fisik pa ya
อามีน
อืม อ่า น้ำหมอ
นำ กินข้าวด้วยกันนะทุกคนอืม
อ๋อ
มันชอบเราตัวเดือบีน
อืม
อืม
นี่
ผมเนาะนะ
这边那产的就就，这个哈，
อืม ซอตนมัว
อืม
ตนมูลูแบน่ะ
可能呢，
อืม
喂，
อืม
没，因为就倒闭的开，啥些就他多好不嘛，哎，他都没给他，怎么来开？不，
มาคันนี้มาแหละ
来，
อ่ะ
呀，
อ่ะ
一般性都人家说我这个，啊，说买些就是，
อืม
嗯，这
เอาเวีย
这这皮你咯。
ฮะ รู้จัก
ดี วิดูมาล
เอาไม่ได้ป่ะกูละ
นะ ฮากุญาค่ะเนี่ย อ๋อสก็เจอ
อืม
눈이 박이야고 아고도 너무 믿야 박이네.
อืม
왜 화부기야.
อืมอืม
아, 그러면 뭐, 그, 뭐, 그, 누가 봐, 그,
บ่จีข้อกโลหะ
응.
อืม
그래서 봐. 아니, 왜 자꾸 가면.
บุญดิ
응.
อาปะจ้าบ่นี่
하바자.
อืม
아, 뭐. 뭐, 남자 도저히 때렸지.
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยกันแล้วทุกคนโอ้โหบรรยากาศที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะฮะนี่ข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะเพราะว่ายังไม่เจอนะฮะสัตว์เลี้ยงนะฮะอันนี้ตัวที่เจอก็ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลงมาถึงลำห้วยแล้วแล้วก็ฝนก็ตกเนี่ยฝนก็ตกเลยอากาศก็ร้อนมากๆครับทุกคนไม่เจอนะฮะไม่เจอน้องวัวนะฮะเดินขึ้นเขาลงห้วยนะฮะก็ไม่เจอนะฮะวันนี้นะเจอแต่ที่เจอนี่ก็ไม่ใช่ของเรานะครับวันนี้อากาศก็ร้อนมากๆครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางขึ้นบริเวณลำห้วยนะจะกลับกันแล้วนะครับทุกคน
ก็ร้อนมากๆนะครับ
เนี่ยป้าก็เอาสวิงมาด้วยนะเพื่อจะจับปลาด้วยนะน่าจะประมาณนั้นนะโอเคนะครับเดี๋ยวกลับขึ้นไปตามลำห้วยดีกว่านี่เงามาบุจิกะกว่านี้เหรอปลาก้างทุกคนปลาจับปลาก้างนะทุกคน ผู้พอดูนี่อันดูอะไรผู้สูบมัวผู้เลยเปล่าพ่อบา
음.
นี่เนี่ย
네.
นี่นี่น่ะอ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะดอนนี่ก็
음. 你还这个晚上要不进来。
แล้วบัตรโทรดูตัวดีๆ ครับทุกคนตอนนี้นะฮะ ก็ออกมาจากลำห้วยนะจะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วมาดูปลาของ ปลาได้กี่ตัว โอ้ เป็นนอกจากปลาข้าวเลยนะได้หลายตัวเลย ไม่ขันจะใส่หรอ อ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ไว้พบกันใหม่ที่โลน่านะครับ ผมครับ